คะพาไปเที่ยวกันที่อำเภอปายกันบ้างค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเปิดกิจกรรมฤดูกาลท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานวิถีไทยใหญ่สร้างรายได้ยั่งยืนค่ะ ที่บ้านแพมบกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดกิจกรรมฤดูกาลท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนเกษตรกรในพื้นที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมกิจกรรมเพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานวิถีไทยใหญ่สร้างรายได้ยั่งยืน
ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมสาธิตและกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวดำนาแบบโบราณ การทำไม้กวาดจากใบปุ่มเป้ง การสานตะแล้วจากไม้ไผ่ การทำน้ำพริกคั่วทราย และการทำข้าวส้ม การเก็บผักปลอดภัยจากแปลงจริง ทั้งนี้เพื่อเปิดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอย่างเป็นทางการ เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมเชิงเกษตรของชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างเกษตรกร หน่วยงานรัฐ สื่อมวลชน และนักท่องเที่ยว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์วิถีชีวิตของท้องถิ่นค่ะ